Movie4U ขอเสนอ Angel Has Fallen 2019 กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในภาคที่ 3 กับหนังทำภารกิจพิทักษ์ประธานาธิบดีอีกแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะจะยิ่งเข้มข้นกว่าเก่าหลายเท่าครับ เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และสามารถกำจัดเป้าหมายได้ในระยะไกล และหน้าที่ของไมค์แบนนิงบอดี้การ์ดฝีมือดี ยังต้องเตรียมพร้อมมากกว่าเก่าหลายเท่าครับ เพราะว่าศึกในครั้งนี้มันอาจจะเกินมือเขาไปก็เป็นได้ครับ หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวครับเริ่มต้นขึ้นมาที่เวอร์จิเนียครับณบริษัทฝึกหน่วยปฏิบัติการพิเศษเอกชนนะฮะไมค์แบนนิงเข้ารับการฝึกอย่างสมจริงสมจังกับเพื่อนของเขาเวดเจนนิงครับผู้ดูแลหน่วยฝึกปฏิบัติการพิเศษทว่าด่านที่เขาฝึกในครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีใครสามารถเอาชนะ แล้วก็ทำภารกิจได้สำเร็จครับ หลังจากฝึกภารกิจจบนะครับไมค์ก็ได้ชวนเดวิดมาเที่ยววอชิงตันดีซีเพื่อมาทานอาหารครับ แล้วเจอกับลินลูกสาวของเขาและลีอาภรรยาของเขา หลังจากนั้นครับทั้งสองก็แยกย้ายกัน แม้ว่าเวทเนี่ยจะขอร้องให้ไมค์เนี่ยช่วยเรื่องหน่วยฝึกของเขาให้ได้รับงานจากทางการนะครับ เพราะว่าสภาพคล่องทางการเงินเริ่มติดขัดแล้ว แต่ไมค์เนี่ยก็รับปากที่จะช่วยเพื่อนแบบเขานะครับ ตัดภาพมาที่บ้านของไมค์นะครับ หลังจากจบภารกิจการฝึกนะครับ ไมค์และลีอาก็ทักทายกันนะครับ ทั้งสองเนี่ยยังคงรู้เถียงกันเรื่องของเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันนะครับ แม้ว่าไมค์จะยังไม่รับปากทว่าลีอาก็พร้อมที่จะไปทำเนียบขาวแล้วก็ยื่นใบลาออกของไมค์ให้ทำบุญนะฮะ จากนั้นไมค์เนี่ยก็ได้ไปหาหมอครับ เพราะว่าสภาพทางร่างกายของเขาเนี่ยเริ่มแย่ลงครับจากอุบัติเหตุรถชน ศีรษะกระแทกทำให้ไมค์ต้องพบกับโรคแทรกซ้อนอีกหลายอย่างครับทำให้เขาเป็นกังวลอย่างมาก ไมค์ติดแอสไพรินนะครับเขาต้องกินมันประจำเพื่อระงับความเจ็บปวด แล้วก็เขายังไม่ได้บอกใครนะฮะเรื่องนี้นะฮะเรื่องที่เขาปวดหัวตลอดเวลานะครับแล้วก็ต้องกินยาตลอดแม้กับลีอาก็ตามนะครับ ตัดภาพมาที่ทำเนียบขาวนะครับ ประธานาธิบดีทำบูลนะฮะได้ออกแถลงการเกี่ยวกับการยุติความขัดแย้งในรัสเซียและก็โซเวียต หลังจากจบการแถลงข่าวครับทำบูลก็ได้มานั่งประชุมต่อในห้องทำงานของเขา โดยมีเหล่าผู้อาวุโสของแต่ละกระทรวงนะครับเข้าหารือเกี่ยวกับข่าวรั่วไหลการจัดซื้อจัดจ้างเอกชนนะทว่าไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองปากโป้งให้นักข่าวนะฮะตัดภาพมาที่บ้านของไมค์นะครับเวทได้มาเที่ยวตามคำเชิญทั้ง 3 คนนะครับทั้ง3เนี่ยนั่งคุยระลึกความหลังกันครับระหว่างนั้นเวทก็พับนกกระดาษให้กับลิน แต่ทว่าระหว่างการสนทนาเนี่ยไมค์กลับมีอาการผิดปกติครับเวทจับสังเกตได้จึงถามถึงความผิดปกตินั้น ก่อนที่ไมค์จะบอกกับเวทว่าเขาจะไม่รับตำแหน่งผอ.แต่ทว่าเขาจะช่วยพูดสนับสนุนทางการนะฮะให้เลือกจ้างบริษัทของเวทนั่นก็เพราะเหตุผลว่าไมค์ยังไม่พร้อมที่จะทำงานหน้าโต๊ะครับและเวทก็เข้าใจความรู้สึกนั้นดี ตัดภาพมาที่ประธานาธิบดีครับผมนะกลางทะเลสาบนะครับทำบุญออกมาพักผ่อนโดยการตกปลาครับโดยมีไม้คอยอารักขาอยู่ข้างๆ ก่อนที่ทำบุญเนี่ยจะพูดถึงตำแหน่งผู้อำนวยการที่ทำบุญจะมอบให้นะฮะแม้ว่าไม้เนี่ยไม่อยากได้เลยครับคือแบบเอามายื่นผ่านทำไมกูไม่ได้อยากเอาเลยอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้นะฮะเหมือนเป็นคำสั่งของทำบุญนะฮะและไม้ไม่มีทางเลือกได้แต่รับทราบแล้วก็ยอมรับกับตำแหน่งนี้นะฮะทว่าทำบุญยังให้โอกาสไม้ได้เก็บไปคิดสัก 2-3 วัน และระหว่างนั้นเองไม้ก็มีอาการไม่ดีนะทำบุญจึง สั่งให้เปลี่ยนเจ้าหน้าที่อารักขาไมค์จึงเปลี่ยนให้มัฟฟี่นะฮะมาเปลี่ยนกับตัวเอง ระหว่างที่ไมค์กำลังนั่งเรือกลับเข้าฝั่งนั้นไมค์ก็ได้เห็นโดรนติดอาวุธเต็มท้องฟ้าเลยครับเหนือทะเลสาบทันใดนั้นโดรนไร้คนขับก็ตกถล่มพิกัดที่เฮลิคอปเตอร์จัดไว้อยู่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อารักขาจำนวนมากโดนแรงระเบิดบนฝั่งก็ถูกโดรนเก็บไปหมดแล้วนะเหลือเพียงแค่บนน้ำนะฮะเจ้าหน้าที่อารักขากระจายกันแต่ละจุดแต่เพียงไม่นานครับโดรนก็ถล่มยับทั้งเจ้าหน้าที่อารักขารวมถึงมัฟฟี่ที่เปลี่ยนมาอารักขาทำบูลครับแล้วก็ได้สละชีวิตตัวเองยอมเป็นเป้าให้โดรนจู่โจมและให้ทำบูลได้กระโดดลงน้ำเพื่อหลบหนีครับจากนั้นไมค์ก็ว่ายน้ำมาช่วยทำบูลหลบหนีไปแต่สิ่งที่น่าประหลาดอย่างหนึ่งก็คือโดรนจู่โจมในถูกยกเลิกการจู่โจมทันทีที่ระบบสแกนพบใบหน้าของไมค์ครับสิ่งนี้ยังเป็นปริศนาและทำให้ไมค์ยิ่งสงสัยทันใดนั้น FBI ก็เข้าคุมพื้นที่ทันทีก่อนที่จะพบรถต้องสงสัยครับตัดภาพมาที่โรงพยาบาลเซนต์แมทธิวครับผมประธานาธิบดีทำบุญได้มาถึงในสภาพหมดสติรวมถึงไมค์ด้วยครับทันทีที่ถึงมือหมอครับทั้งสองคนก็พ้นวิกฤตแต่ทว่านะฮะประธานาธิบดีทำบุญยังคงไม่ได้สติดังนั้นครับมาร์ตินเจมส์เคอร์บี้นะฮะรองประธานาธิบดีจึงได้ขึ้นทำหน้าที่รักษาการตำแหน่งประธานาธิบดีแทนตามระเบียบของทำเนียบขาวครับระหว่างนั้นลีอาและก็ลินนะฮะได้มาเยี่ยมไมค์ทว่าเดวิดหัวหน้าของไมค์ก็ได้สั่งงดเข้าเยี่ยมครับระหว่างนั้นนะฮะไมค์ที่ได้สติตื่นขึ้นมาแล้วกลับพบว่าตัวเองถูกใส่กุญแจมือทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ FBI เฮเลนทอมสันนะฮะก็เข้ามาคุยกับเขาก่อนที่ FBI จะบอกกับไมค์ว่าพวกเขาเจอพยานหลักฐานสำคัญในที่เกิดเหตุทั้งหมดมันเชื่อมโยงมาที่ไมค์ครับไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเศษผิวหนังพวกเขาเจอมันที่แผงควบคุมปล่อยโดรน missile ครับรวมถึงอาวุธชนิดเดียวกันที่พบเจอในโรงรถของไมค์ที่นำมาใช้โจมตีประธานาธิบดีทำบุญในครั้งนี้ครับและเงิน10 ล้านในบัญชีของเขาอีกครับแม้ว่าไมค์จะดูออกว่าตัวเองถูกจัดฉากแต่ทว่า FBI ก็ไม่เชื่อครับก่อนจะตั้งข้อหาพยายามฆ่าประธานาธิบดีทำบุญให้กับเขาจากนั้นไมค์ก็ถูกควบคุมตัวครับไปสถานคุ้มครองและก็ถูกออกข่าวไปทั่วสหรัฐเลยทีเดียวครับหน้าหนึ่งเลยระหว่างนั้นครับทอมสันก็สั่งให้ลูกน้องติดเครื่องดักฟังที่บ้านของไมค์ครับที่มีเพียงลีอาและลูกสาวของเขาอยู่ด้วยกัน2คนแม้ว่าด้านนอกจะมีนักข่าวมาล้อมรอบจำนวนมากก็ตามตัดภาพมาที่ไมค์ครับในขณะที่กำลังถูกพาตัวไปยังศูนย์ควบคุมระหว่างทางไมค์ก็ถูกดักชิงตัวครับตำรวจที่คุมตัวไมค์มารวมถึงรถนำขบวนตายเกลี้ยงหมดครับเหลือเพียงไมค์คนเดียวเขาถูกลักพาตัวจากใครไม่รู้ครับไมค์ได้แต่ยอมทำตามแต่โดยดีก่อนจะถูกส่งตัวไปยังที่ที่หนึ่งครับระหว่างนั้นไมค์ก็เปิดฉากต่อสู้ภายในรถด้วยสภาพที่ตัวเองมีโซ่ล่ามไว้อยู่ก่อนที่รถจะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้และไมค์ก็มุดหนีออกจากรถมาพร้อมด้วยอาวุธปืนของมันไมค์เปิดหน้าของคนร้ายดูและเขารู้สึกคุ้นหน้าอย่างมากก่อนจะนึกออกว่ามันคือบรูโน่หนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ฝึกซ้อมที่เขาเคยไปฝึกด้วยที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษเอกชนของเวสนะฮะบรูโน่เคยเดินเรื่องเข้ามาหาเขานะครับเพราะว่าถูกไม้อัดจนกลิ้งตกบันไดนะครับในขณะที่กำลังซ้อมอย่างสมจริงจากนั้นนะฮะไมค์ก็ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้นะฮะจนไปเปิดโปงอีโมงของคนร้ายทุกคนนะฮะและเขาก็พบว่าทั้งหมดนั้นเป็นคนของเวสครับตัดภาพมาที่กองบัญชาการ FBI ทันทีนะฮะที่ข่าวการลักพาตัวของไมค์ได้มาถึงหูของเธอ เธอก็ออกสั่งคำสั่งนะคุมเข้มทุกพื้นที่และก็ค้นหาให้ทั่วพร้อมกับเชื่อมต่อใบหน้าของไมค์กับกล้องวงจรปิด ตัดภาพมาที่หน่วยฝึกพิเศษปฏิบัติการพิเศษเอกชนนะฮะเวทได้รับการติดต่อจากผู้ว่าจ้าง ถึงภารกิจที่ล้มเหลวครับเขาไม่สามารถจัดฉากและจัดการไม้ได้สำเร็จทว่าเวทนะฮะก็เสนอผู้ว่าจ้างว่ายังพอมีหลักฐานที่จะเอาผิดไม้ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการจัดฉาก DNA ของไม้ที่เจ้าหน้าที่ FBI ได้ทำการยืนยันเรียบร้อยแล้วครับตัดภาพมาที่ไม้ครับเขาได้หนีมาจนถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จุดพักรถบนทางหลวงนะครับจนได้ตัดสินใจโทรกลับบ้านหาลีอาครับไม้ก็รู้ว่าเขากำลังถูก FBI ดักฟัง ระหว่างนั้นครับบ๊อบบี้ทหารอาสาบนเขานะฮะก็ได้เอาปืนมาขู่ให้ไม้วางสาย ระหว่างที่ทหารอาสากำลังจะโทรแจ้งตำรวจนะฮะไม้ก็ได้แย่งปืนและจับตัวเขาเป็นตัวประกันทำให้จิมนะฮะเพื่อนทหารอาสาของบ๊อบบี้นั้นลังเลที่จะจัดการกับไม้ครับก่อนที่จะโยนปืนทิ้งและยกมือขึ้นยอมแพ้ทว่าก็มีคนขับรถบรรทุกอีกคนนะฮะเล็งปืนใส่เขาอยู่นะฮะทว่าไม้ได้ยิงขู่ไปหนึ่งนัดเขาก็ต้องยอมมอบตัวครับจากนั้นไม้ก็ขโมยรถบรรทุกของเขาขับออกมา ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงไม้ยังคงขับรถหลบหนีตามทางหลวงครับพร้อมด้วยรถตำรวจจำนวนมากขับไล่ตามเข้ามา ไม้ตัดสินใจปลดพ่วงคอนเทนเนอร์หลังให้หล่นลงมาขวางทางผู้ตำรวจเอาไว้ครับทว่าไม้ก็สลัดไม่หลุดเพราะว่านกเหล็กของตำรวจเนี่ยบินชี้เป้าอยู่บนฟ้า ระหว่างที่พยายามหลบให้พ้นสายตานกเหล็กเหล่านั้นนะฮะรถของไม้ก็เสียหลักพุ่งชนกับขอบสะพานครับเขารีบตะเกียกตะกายตัวเองออกจากรถและหลบหนีเข้าป่า ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงครับตัดภาพมาที่ทำเนียบขาวครับอีกแล้วนะฮะห้องทำงานประธานาธิบดีเคอร์บี้เปิดการประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับไม้ว่าไม้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัสเซียหรือไม่ท่ามกลางการประชุมที่ตึงเครียดมากเลยนะฮะตัดภาพมาที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษเอกชนนะครับเวทยังคงสั่งการให้ลูกน้องติดตามดูไม้อย่างต่อเนื่อง จากเหตุรถบรรทุกคว่ำครับเวทคาดเดาว่าไม้ยังคงเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลครับก่อนจะสั่งให้ลูกน้องอีกครั้งนะขุดคุ้ยแหล่งกบดานของไม้และชีวประวัติของเขานะเพื่อมองหาคนที่จะสามารถให้ความช่วยเหลือไม้ได้ครับตัดภาพมาที่ไม้ครับได้ขโมยรถกระบะและก็ขับหลบหนีมาตามทางเรื่อยๆจนมาถึงบ้านของเครแบนนิงครับพ่อของไม้ทหารผ่านศึกหน่วยจู่โจมใต้ดินในกองทัพสหรัฐนะฮะเครเข้าอาศัยในป่าลึกที่เวสนะฮะเวอร์จิเนียก่อนที่พวกเขาจะได้ทักทายกันและเข้ามานั่งพักในบ้าน เครพ่อของไม้ออกมาใช้ชีวิตปลีกวิเวกในป่าใหญ่ห่างไกลเทคโนโลยีนะครับ บ้านของเขาปั่นไฟใช้เองครับแม้ว่าจะติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านก็ตาม ทั้งสองพูดถึงความหลังของกันและกันครับ พ่อของไม้กำลังสื่อให้ไม้เข้าใจว่าเขาเหมือนคนที่ถูกทอดทิ้งจากสงครามเพราะว่าสงครามพรากทุกอย่างไปจากเขา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตในวัยรุ่นครอบครัวและก็เวลาที่เขาควรมีนะฮะเขาควรทุ่มเทให้กับการรบไม่ว่าจะถูกส่งออกไปอิรักหรือเวียดนาม จนสุดท้ายเขากลับมาเขาถูกทอดทิ้งจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั่นเอง ตัดภาพมาที่ทำเนียบขาวนะครับ ประธานาธิบดีเคอร์บี้ออกแถลงการกับนักข่าวนะถึงการมีอยู่ของประธานาธิบดีทัมบูลแม้ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ยังอยู่ในอาการโคม่าและยังไม่ได้สติ ก่อนที่จะพูดสรุปนะฮะโยนความผิดให้ไมค์แบนนิงว่าเขาได้รับการว่าจ้างจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงประเทศรัสเซีย จากนั้นก็พูดต่อว่าเขาได้ว่าจ้างให้กองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดมาทำภารกิจตามล่าไมค์ครับนั่นก็คือหน่วยฝึกปฏิบัติการพิเศษเอกชนของเวทนั่นเอง ตัดภาพมาที่หน่วยฝึกปฏิบัติการพิเศษเอกชนนะครับลูกน้องของเวทแจ้งว่าเจอประวัติการค้นหาของไมค์เกี่ยวกับเลขประกันสังคมของทหารผ่านศึกนายหนึ่งและเวทก็รู้ทันทีว่าพ่อของไมค์นั่นเองครับ ก่อนที่เขาจะตรวจเจอพิกัดที่อยู่แล้วก็ส่งกองกำลังมายังสถานที่นี้นะฮะตัดภาพมาที่บ้านของเครครับในขณะที่ไมค์กำลังนอนหลับอยู่เครก็ได้มาปลุกไมค์และบอกว่ามีเพื่อนมาเยี่ยมพวกเขามองดูลูกน้องของเวทผ่านกล้องวงจรปิดไม่คาดเดาว่าเวทส่งลูกน้องมาหาไมค์ประมาณ15คนครับแต่ก็ด้วยอาวุธที่มีไมค์เลือกที่จะหนีครับเพราะไม่สามารถต้านไว้ได้ทว่าเครเนี่ยไม่ยอมที่จะหนีไปไหนครับเขาจะอยู่ที่นี่ก่อนที่จะเปิดทางลับใต้ดินให้ไมค์ดูครับจากนั้นทั้งสองคนก็มุดออกไปข้างนอกระหว่างที่ไมค์กำลังวางแผนครับทว่าเครได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้วเครจุดชนวนระเบิดทันทีครับเครวางระเบิดไว้รอบบ้านก่อนที่จะระเบิดป่าทิ้งทั้งภูเขาเลยครับสองพ่อลูกพร้อมรถคู่ใจครับออกเดินทางไปตามถนนทางหลวงพร้อมด้วยไม้นะเขียนรหัสพิกัดที่กระดาษก่อนที่จะหันไปโชว์ที่ดาวเทียมให้ FBI ดูแต่เจ้าหน้าที่ FBI ก็ไม่รอช้าที่จะไปตามพิกัดนั้นครับแล้วก็พบกับซากศพลูกน้องของเวทที่นำมาเรียงกันนะและเขียนข้อความถึง FBI จากนั้นทอมสันก็ได้คิดกลับไปว่าถ้าไมค์ถูกใส่ความจริงๆใครจะได้ผลประโยชน์และข้อความที่ไมค์ฝากไว้ก็โยงไปถึงบริษัทเซเลียนครับหน่วยฝึกปฏิบัติการพิเศษเอกชนของเวทจากการคาดเดาของทอมสันครับเซเลียนได้ผลประโยชน์มากที่สุดครับก่อนที่จะสั่งให้ลูกน้องขอขุดคุยประวัติของเซเลียนทั้งหมดพร้อมจับตาดูทุกคนครับตัดภาพมาที่โรงพยาบาลเซนต์แมทธิวครับผมนะฮะประธานาธิบดีทำบูลเขายังคงนอนนิ่งแต่ทว่าครั้งนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะกระดิกนิ้วแล้วก็ลืมตาได้ครับแม้ว่าจะตอบสนองต่อสัญญาณชีพได้ตัดภาพมาที่2พ่อลูกนะครับในระหว่างที่เติมน้ำมันอยู่นั้นทันทีที่ไม้ได้ข่าวประธานาธิบดีทำบุญยังคงตอบสนองและอาการดีขึ้นนะครับเขาดีใจอย่างมากครับแต่ก็เป็นกังวลว่าเวทเนี่ยจะไม่หยุดเรื่องนี้ง่ายๆและเวทอาจจะส่งคนมาเก็บประธานาธิบดีทำบุญได้นะฮะเขาต้องการที่จะบุกไปหาทำบุญด้วยตัวเองก่อนที่จะบอกเครว่าเขามีเมียกับลูกแล้วก่อนที่จะแยกย้ายกันครับ ตัดภาพมาที่หน่วยฝึกปฏิบัติการพิเศษเอกชนนะฮะเวทได้รับโทรศัพท์ของเคอร์บี้ถึงการจัดการไมค์ครับว่าถ้าเวททำงานไม่เรียบร้อยเคอร์บี้จะตัดเงินสนับสนุนเคอร์บี้ขู่ให้เวทจบงานนี้ให้ได้ครับพร้อมด้วยเงินพันล้านที่เขาจะมอบให้ ตัดภาพมาที่ลีอาครับในขณะที่เธอกำลังวุ่นอยู่กับลูกก็มีลูกน้องของเวท2คนครับบุกเข้ามาทางหลังบ้านพวกมันชักปืนขึ้นมาขู่ลีอาครับก่อนที่จะพาตัวออกไปทว่าเครเนี่ยก็มาช่วยไว้ทันครับก่อนที่จะแนะนำตัวเองให้กับลีอาได้รู้จักทว่าเนี่ยลีอาก็สงสัยว่าเครเป็นพ่อของไมค์จริงหรือเปล่านะฮะเครได้บอกชื่อของไมค์ครับตอนที่เขาเกิดเขาตั้งชื่อให้ไมค์ว่าไมเคิลเจมิสันนะครับแบนนิงเกิดที่ฐานทัพฟอร์ตวูดเท็กซัสเพียงเท่านี้ก็ลีอาก็เชื่อครับว่าเครคือพ่อของไมค์จริงๆก่อนที่เขาจะเข้ามาทำแผลให้เครในบ้านครับตัดภาพมาที่โรงพยาบาลเซนต์แมทธิวครับประธานาธิบดีทำบุญได้สติและตื่นขึ้นมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่เดวิดผอ.หน่วยตำรวจลับครับจากนั้นทำบุญก็รู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับไมค์ครับว่าไมค์อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้แม้ว่าทำบุญจะไม่เชื่อก็ตามครับแต่ข่าวที่ใหญ่กว่านั้นก็คือประธานาธิบดีเคอร์บี้กำลังจะเปิดสงครามกับรัสเซียนั่นเองตัดภาพมาที่หน่วยฝึกปฏิบัติการพิเศษเอกชนครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้แผนผังโรงพยาบาลเซนต์แมทธิวพวกเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อยู่ๆก็มีเฮลิคอปเตอร์ของ FBI มาหาพวกเขาเวทตัดสินใจให้เฮลิคอปเตอร์ของ FBI เนี่ยลงจอดได้เพื่อไม่ให้มีพิรุธครับแต่เขาก็ไม่วางใจที่จะให้ FBI เนี่ยเข้าค้นครับทอมสันได้ให้ฝ่ายสืบสวนของ FBI ตรวจดูเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเซเลียนครับก่อนที่จะลงไปทักทายพวกเขาและแนะนำตัวว่าระหว่างที่กำลังยืนเจรจากันนั้นเวทก็เปิดฉากยิงทอมสันทันทีครับแล้วก็เก็บคนข้างกายรวมถึงนักบินอีกด้วยก่อนที่จะสั่งถอนตัวและเตรียมตัวออกนอกประเทศแล้วก็ต้องทำเรื่องให้จบครับฆ่าประธานาธิบดีทำบูลภายในวันนี้ให้ได้ จากนั้นพวกเขาก็เคลื่อนกองกำลังไปยังโรงพยาบาลเซนต์แมทธิวครับ ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลเซนต์แมทธิวครับผมนะกองกำลังตรวจได้เข้าตรวจค้นโรงพยาบาลอย่างละเอียด และวางกองกำลังไปทั่วทุกตำแหน่งทางเข้าออกนะฮะทันทีที่ไมค์มาถึงเขาก็เอาปืนจี้ตำรวจนายหนึ่งที่เฝ้าระวังอยู่คนเดียวนะครับก่อนที่จะปล้นชุดและอุปกรณ์ของเขามานะครับไมค์ปลอมตัวเป็นตำรวจก่อนที่จะแจ้งวิทยุข่าวด่วนเหตุฉุกเฉินนะครับไมค์พูดออกวิทยุว่ามีมือปืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินทำให้ทุกคนเนี่ยต้องตกใจเป็นอย่างมากครับจากนั้นทุกหน่วยก็ประจำชั้น 3 เข้าคุมห้องฉุกเฉินทันที ระหว่างนั้นไมค์ก็ได้แอบเดินมาที่ลานจอดรถใต้ดินเพื่อที่จะใช้ลิฟต์ครับทว่าบิลลี่เพื่อนร่วมงานของเขาเฝ้าอยู่ ก่อนที่ไมค์จะชักปืนขู่และแนะนำตัวเองทว่าบิลลี่ก็รู้จักไมค์เป็นอย่างดี ก่อนที่จะให้ความร่วมมือและยอมเป็นตัวประกันดีๆ อย่างเชื่อฟัง และพาไมค์ขึ้นลิฟต์ไปครับ ณ โรงพยาบาลเซนต์แมทธิวชั้น 3 หน้าลิฟต์ครับ ทันทีที่ไมค์มาถึงนะฮะ โดยมีบิลลี่เป็นตัวประกัน ไมค์ก็ได้เรียกหาเดวิดคนเดียวที่เขาไว้ใจในเวลานี้ ก่อนที่จะยอมมอบตัวครับและขอเข้าพบประธานาธิบดีทำบูลทันทีที่เข้าพบประธานาธิบดีนะฮะไมค์ก็ได้บอกถึงรายละเอียดของผู้บงการและขอให้ทำบูลย้ายที่พัก เพราะว่าห้องนี้ไม่ปลอดภัย แม้ว่าเดวิดจะยังลังเลว่าไมค์เนี่ยคือมิตรหรือศัตรูนะฮะทว่าทำบูลก็เชื่อใจในตัวของไมค์ก่อนที่จะสั่งให้ปล่อยตัวของไมค์และปลดกุญแจมือ จากนั้นไมค์ก็สั่งการทันทีครับ ระหว่างที่รอหน่วยวันมารีนนะฮะมารับตัวประธานาธิบดีทำบูลเพื่อย้ายออกไปนะฮะไมค์พยายามครุ่นคิดหาวิธีที่เวทเนี่ยจะบุกเข้ามา แม้ว่าเดวิดเนี่ยจะสั่งให้ทุกหน่วยประจำตำแหน่ง และก็อุดช่องโหว่เหล่านั้นไว้แล้วทว่าไมค์ก็ยังคงแปลกใจที่ทุกอย่างมันเนียบเกินไป จนพยาบาลคนหนึ่งบ่นถึงปัญหาของระบบ จากนั้นไมค์ก็ได้ให้เขาตรวจค้นเกี่ยวกับการแฮ็กระบบของโรงพยาบาล จนพบว่าระบบก๊าซในโรงพยาบาลเนี่ยถูกควบคุมโดยคนนอกครับ จากนั้นไมค์เนี่ยก็สรุปได้ทันทีว่าพวกมันผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะระเบิดตึกนี้ เดวิดไม่รอช้าที่จะสั่งการเคลื่อนย้ายคนออกจากตึกครับ และไมค์ก็จะคุ้มครองประธานาธิบดีทำบุญออกจากโรงพยาบาลแบบเงียบๆ ตัดภาพมาที่เวดครับในขณะที่กำลังเดินทางมาที่โรงพยาบาลเซนต์แมทธิวครับเขาได้รับรายงานจากลูกน้องว่าไมค์เนี่ยรู้ทันแผนของเขาและอีก 4 นาทีถึงจะระเบิด ตัดภาพมาที่ทำเนียบขาวครับประธานาธิบดีเคอร์บี้นะฮะที่กำลังสั่งโจมตีรัสเซียเนี่ยท่ามกลางเหล่าผู้อาวุโส หลายคนนะฮะก็เสนอว่าต้องรอประธานาธิบดีทำบูลก่อนเพราะว่าเขาฟื้นแล้วทว่าประธานาธิบดีเคอร์บี้ก็ยืนยันที่จะเปิดฉากโจมตี แม้ว่าเหล่าคณะรัฐมนตรีหลายคนเนี่ยจะเห็นค้านก็ตามครับ ตัดภาพมาที่ประธานาธิบดีทำบูลครับไม้พาทำบูลหนีออกจากด้านหลังของโรงพยาบาลพร้อมทีมคุ้มกันจำนวนน้อยนิด ก่อนที่จะเลี้ยวมาเจอทีมของเวทครับที่มีอาวุธครบมือ พวกมันเปิดฉากยิงเก็บคนขับรถครับและทำลายหม้อน้ำทำให้รถไม่สามารถใช้งานต่อไปได้ ไม้สั่งให้ทุกคนลงจากรถครับก่อนที่จะยิงต้านอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เรียกให้วิทยุขอความช่วยเหลือนะครับทว่าไม่มีการตอบกลับ ไม้ตัดสินใจ จะให้ประธานาธิบดีทำบูลเนี่ยเข้าไปหลบในอาคารอีกฝั่งหนึ่งครับ ระหว่างที่กำลังวิ่งไปนั้นเนี่ยแซมที่วิ่งบังกระสุนให้ทำบูลก็ได้ถูกสไนเปอร์ของเวทยิงครับ เดวิดที่กำลังวิ่งตามมาก็ถูกยิงเข้าที่ขาครับทันใดนั้นเอง ตึกโรงพยาบาลเซนต์แมทธิวก็ระเบิดตุ้มครับผมไม้พาทำบูลพร้อมผู้ติดตามเข้ามาหลบที่ตึกอีกฝั่งครับ เวทสั่งลูกน้องถล่มให้เละแบบปิดตายโรงพยาบาลไปเลยครับ ระหว่างนั้นเองครับไม้พาทำบูลไปหาที่กำบังเพราะว่าเดวิดไม่สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยไหนได้เลยครับ และไม้คิดว่าผู้ก่อการร้ายมันจะบุกเข้ามาข้างในอย่างแน่นอนครับ และแม้ว่าตำรวจที่เหลืออยู่โดยรอบข้างนอกเนี่ยฮะจะพยายามเข้ามาช่วยก็ตามนะฮะแต่ว่าก็ถูกผู้ก่อการร้ายสกัดไว้ได้ ไมค์นะฮะพยายามพาประธานาธิบดีทำบูลเข้ามาหลบในห้องห้องหนึ่ง ที่ฝั่งตึกที่เหลือรอดจากแรงระเบิดนะครับ จากนั้นเขาและเดวิดก็เช็คกระสุนที่เหลือ เพื่อที่จะต้านศัตรูนะครับให้ได้นานที่สุด เพื่อรอกำลังเสริมที่จะเข้ามาช่วยเหลือ ระหว่างนั้นเองไมค์ก็ไป set up จุดกำบังเพื่อเตรียมรับมือกับผู้ก่อการร้ายครับ จากนั้นนะฮะหลังจาก set up กองกำลังคุ้มกันเรียบร้อยแล้ว ไมค์ก็ออกมาดักระหว่างทาง ทันใดนั้นมีผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งวิ่งมาครับ ไมค์ฟาดหน้ามันด้วยถังดับเพลิงครับก่อนจะปล้นอาวุธทั้งหมดมาครับได้ของอีกแล้ว โอ้โห loot เอา loot เอาเลยทีเดียว ตัดภาพมาที่เวทครับเขาสั่งให้ลูกน้องเปิดฉากยิงทันทีครับทว่าหน่วยเจ้าหน้าที่อารักขาก็มีกระสุนจำกัดครับ พวกเขาไม่สามารถยิงกลับสวนไปได้ครับ เขาจะยิงเฉพาะเมื่อเห็นเป้าหมายเท่านั้นครับ แต่กระสุนจากฝ่ายผู้ก่อการร้ายก็สาดมาที่พวกเขาไม่หยุด ตัดภาพมาที่ไมค์ครับเขาคอยตลบหลังพวกมันครับแล้วก็ไล่เก็บไปทีละคน ไมค์โยนระเบิดควันพรางตาเก็บพวกมันไปได้จำนวนมาก ระหว่างนั้นครับเจ้าหน้าที่อารักขาก็เหลือกระสุนเพียงแม็กซ์สุดท้าย ในขณะที่พวกเขากำลังจะถอยครับ ผู้ก่อการร้ายก็ได้ยิงระเบิดปืนระเบิดนะฮะปืนกระสุนระเบิดอัดเข้ามาทำให้เหล่าเจ้าหน้าที่ที่อารักขาได้รับบาดเจ็บและตายจำนวนมากครับ ตัดภาพมาที่เวทครับหลังจากระเบิดเหล่าเจ้าหน้าที่อารักขาได้แล้ว เมื่อไม่มีใครขัดขวาง พวกเขาก็เข้าห้องค้นประธานาธิบดีทำบุญทันทีนะฮะทว่าค้นจนทุกห้องนะประธานาธิบดีทำบุญเนี่ยก็ไม่อยู่สักห้องเลยครับหาไม่เจอ เพราะว่าไม้เนี่ยได้สับขาหลอกพวกมันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ไม้แซงว่าวางกองกำลังไว้ตรงชั้นนี้หน้าห้องนี้ทำให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยคิดว่าห้องนี้มีประธานาธิบดีทำบุญอยู่ทว่าประธานาธิบดีทำบุญเนี่ยอยู่อีกห้องหนึ่งครับอีกชั้นหนึ่ง หลังจากที่เวทรู้ทันครับพวกเขาก็รีบหนีทันที ตัดภาพมาที่ไม้ครับทว่าไม้ได้ตั้งปืนเล็งรอตรงทางออกเรียบร้อยแล้วครับทันใดนั้นก็มีเจ้าหน้าที่บุกมาเสริมผู้ก่อการร้ายเลือกหลบไปในทางหนีไฟครับเพื่อที่จะขึ้นไปบนดาดฟ้า เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมารับถึงที่แล้วนะฮะพวกมันพยายามที่จะหลบหนีนะฮะเฮลิคอปเตอร์เนี่ยทว่าไม้เนี่ยก็ตามหลังยิงสกัดมาติดๆครับและระหว่างทางที่ไม้หลบเปลี่ยนกระสุนอยู่นั้นพวกมันก็ได้โอกาสวิ่งไปขึ้นฮอทันทีครับโดยมีผู้ก่อการร้ายอีกคนเฝ้าระวังไว้ให้ทันใดนั้นท่าไม่ดีครับไม้ก็กระโจนออกไปยิงไล่ทันที ผู้ก่อการร้ายที่เฝ้าระวังอยู่ก็โดนยิงครับทว่าลูกระเบิดก็ถูกโยนลงมาตรงที่ไม้ฟัดกับผู้ก่อการร้ายอยู่ เขารีบอุ้มศพเพื่อมากดทับลูกระเบิดไว้ แต่ด้วยแรงอัดของระเบิดครับผมมันก็ทำให้ร่างของไม้ไปกระแทกกับเพดานครับจนทำให้ได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะตายได้นะฮะตัดภาพครับมาที่เวทแม้ว่าจะรับภารกิจสังหารประธานาธิบดีทำบุญนี้ แต่เขาก็รู้สึกเสียใจอย่างมากครับที่เพื่อนรักของเขาอย่างไม้ได้ตายแล้วจากฝีมือของเขาเอง ระหว่างที่กำลังเสียใจอยู่นั้นครับลูกน้องของเวทชวนให้เขารีบกลับขึ้นเครื่องบิน ระหว่างทางที่กำลังวิ่งไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์นั้นมันก็ได้ระเบิดต่อหน้าต่อตาเขาทันที เมื่อหันกลับมาก็พบว่าไม้ยังมีชีวิตอยู่และระเบิดเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น จากนั้นเวทนะฮะและไม้ก็ได้ประชันปืนสั้นกันทว่าระหว่างที่ยิงดวลกันอยู่นั้นกระสุนปืนของไม้หมด ขณะที่เวทกำลังวิ่งเข้ามาชาร์จเขานะฮะไม้ก็โยนปืนใส่เขาแล้วก็ไปล็อกตัวของเวททั้งสองปลุกปล้ำกันอยู่สักพักหนึ่งครับเวทเลือกที่จะใช้มีดดึงออกมาสู้กับไม้ครับไม้มีเพียงมือเปล่าครับก่อนที่จะจับมือของเวทได้และไล่แย่งแทงมีดเข้ารักแร้ทันทีครับเวทเนี่ยลงไปนั่งกับพื้นครับจมกองเลือดของตัวเองและไม้ก็ไปนั่งพักข้างๆเวทก่อนที่เวทเนี่ยจะสิ้นใจเขาบอกกับไม้ว่าเขาดีใจที่คนที่ฆ่าเขาก็คือไม้ ตัดภาพมาที่สำนักข่าวครับ พวกเขาได้แถลงการเกี่ยวกับ FBI ที่ได้ถอนคำกล่าวโทษและข้อหาทั้งหมดที่ไมค์มีให้กับเขานะฮะ รวมถึงการประชุม G20 นะฮะ G20 ของประธานาธิบดีทำบูลที่ทำให้เขาไม่มีความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและอเมริกานะครับ ตัดภาพมาที่ทำเนียบขาวนะประธานาธิบดีทำบูลได้เข้ามาหาเคอร์บี้ในห้องทำงานของเขา ก่อนจะบอกว่า FBI พบหลักฐานเชื่อมโยงระหว่างเวทและเคอร์บี้นะฮะ รวมถึงเงินสัญญาว่าจ้าง จากนั้นประธานาธิบดีเคอร์บี้ก็ถูกจับกุมโดยเจ้าหน้าที่เดวิดครับ ตัดภาพมาที่บ้านของไมค์ครับ พวกเขาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทานอาหารเช้าด้วยกันทั้งลีอา ไมค์ เครครับ และก็ลินนะฮะลีอาเปิดประเด็นพูดคุยถึงแผนต่อไปของเครลีอาอยากจะรู้ว่าเขาจะไปที่ไหนครับ และอยู่ที่ไหนทำอะไร ก่อนที่เครเนี่ยจะสาธยายถึงรถบ้านคันเก่งของเขานะฮะทว่าไมค์และลีอาก็ได้เชิญชวนให้เครอยู่ที่บ้านหลังนี้ของพวกเขาอยู่เลี้ยงหลาน บ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องมากมายให้เครได้เลือก ตัดภาพมาที่ทำเนียบขาวครับห้องทำงานของประธานาธิบดีทำบูลนะฮะไมค์ได้เข้าพบทำบูลเพื่อแจ้งเรื่องการลาออกครับและก็ปัญหาอาการป่วยที่เขากำลังเผชิญอยู่แต่ว่าประธานาธิบดีทำบูลก็ได้ให้โอกาสไมค์อีกครั้งครับโดยให้เขาขึ้นเป็นผู้อำนวยการตำรวจลับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงครับโอ้โหพีคมากๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Angel Has Fallen นะครับปี 2019 ซึ่งเป็นภาคที่ 3 ของหนังชุด Fallen เรื่องราวของไมค์แบนนิงบอดี้การ์ดฝีมือดีที่ต้องคอยปกป้องประธานาธิบดีถึง 3 ภาคเลยทีเดียวนะจากพวกผู้ก่อการร้ายที่ทำออกมาแล้วนะ 3 ภาคก็สนุกทั้ง 3 ภาคเลย และได้ยินแว่วๆว่ากำลังจะมีภาค 4 แล้วด้วยครับ ใครที่ชอบแนวแอคชั่นจริง ๆ จังๆนะฮะดูเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้ทีมงาน Movie4U ของเรานะฮะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ